สวัสดีครับ ผมมีไฟล์ภาพ Optical Flare มาแจกนะครับ ตัวอย่างก็ที่เพื่อนๆเห็นเลย เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในผลงานของเราได้นะครับ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างทำกับตัวหนังสือนะครับ ผมก็เลือกสักไฟล์ภาพหนึ่งนะครับ เข้ามาในตัว Photoshop กด Enter นะครับ เราก็มาเปลี่ยน Blending Mode เนี่ยจาก Normal เนี่ยให้เป็น Screen นะครับ เราเพิ่มหรือว่าลดขนาดได้เลยนะครับ แล้วก็ไปไว้ตรงที่เราต้องการนะครับตำแหน่งที่เราต้องการ กด Ctrl J นะครับ เพื่อ Copy Layer แล้วก็ย่อขยายขนาดนะครับ แล้วก็ไว้ตรงนี้ที่เราต้องการนะครับ กด Ctrl J นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ รูปบวกตรงนี้นะครับ เพื่อสร้าง layer เปล่าๆขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเลือกตัวสีตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้แสงของมันเนี่ยฟุ้งขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาตัวสีเนี่ยไปจิ้มตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะเลือกเอาเองก็ได้นะครับ ผมจะเอาสีนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดเครื่องมือที่ชื่อว่า B นะครับ หรือว่า B brush ผมก็จะกดคลิกจิ้มไปที่ตัวหนังสือเลยนะครับ ทั้ง 3 ภาพที่เรา Copy ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก normal เนี่ยจาก blending mode ตรงนี้นะครับ ให้เป็น screen หลังจากนั้นเราก็มาลดตรงนี้นะครับ fill นะครับ นี่ครับ ผมก็จะประมาณนี้ครับ ตัวหนังสือของเราก็จะเด่นแล้วก็สวยขึ้นนะครับ ตัวอย่างการใช้งานก็จะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ